สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทิดแดงคนไข้นะครับ พามาเบิงภาพนำโชคลาภแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลายสำนักหลายอาจารย์เด้อพี่น้อง เลขเพิ่นมาเลขเพิ่นเข่านะครับเพิ่นแบ่งปันมาแล้วในคลิปนี้เนาะ เป็นการทำนายตัวเลข ทายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องผม พาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่ใบนี้นะครับแอดนอหนูรู้เรื่อง สองงวดที่ผ่านมาเนาะล่าสุดสิบเก้ากันยายนนี่เลขล่างเพิ่นนี่ห้าแปดตรงๆงวดก่อนพูดหนึ่งกันยายนนะเพิ่นแตกสามโตนะครับพี่น้องครับบ่ธรรมดาเด้ เอามาเบิ่งงวดนี้กันพี่น้องครับหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง นี่ละนะครับเดี๋ยวที่แดงขยายให้พี่น้องเห็นสัดๆซะก่อน สามตัวสี่หกแปด สามหกแปด หนึ่งสามหก สี่หนึ่งหก หกสามห้า หกสี่ห้า หนึ่งสามห้า หนึ่งสี่ห้า แล้วก็สองตัวนะครับห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ครับห้าหกเด้อ แอดนอรู้รู้เรื่องนะครับสำหรับงวดนี้หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องครับ อีกใบหนึ่งนะครับสำหรับ เลขวงในพี่น้องนะครับใบนี้เป็นใบที่สองเนาะแบบนี้ที่ที่แดงก็มาสู่พี่น้องเบิงในงวดนี้ เก้าหนึ่งเก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ดนะครับใบนี้ นะครับ อันนี้โค้งสุดท้ายของคนคอหวยนะครับเฮียจัดให้ เจ็ดสองสี่พี่น้องครับ สามตัวเม็ดเดียวเพิ่นให้เป็นโค้งสุดท้ายเจ็ดสองสี่ สองเจ็ด สองสี่ สี่เจ็ดนะครับตัดออกจากนี้ละเน้นโกโมกับแม่นสองสี่เนาะสำหรับสองตัวก็ได้ อันนี้คือ ข้างบนเพิ่นนะครับพี่น้อง และก็ถัดมานี่เป็นข้างล่างเพิ่น ข้างล่างเพิ่นนี่สี่หนึ่งแปดหนึ่ง และก็หกหนึ่งพี่น้องผมเพิ่นเน้นที่แปดหนึ่งเด้อ นะครับหนึ่งตุลาคมหกแปดโค้งสุดท้ายคนข้อหวยข้างล่าง พี่น้องครับ แนวทางหมาน้อยคอยรักใจมากกระจัดไปโหลด นะครับอันนี้ข้างบนพี่น้องเน้นห้าสามกับหกสาม ล่องห้าสองกับหกสอง นะครับข้างบนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ถัดมานี่เป็นชุดข้างล่างเพิ่นนะครับ เน้นแปดหนึ่งกับแปดสอง ร่องแปดห้ากับแปดหกพี่น้อง นะครับแปดห้าห้าแปดนี่ก็เลขตัวเก่าเนาะ เอามักกะบ่ว่าเก่าว่าใหม่กะจัดโหลดพี่น้องผม เพิ่นเน้นให้ข้างล่างเม็ดเดียวแข็งๆนี่กับแปดหนึ่งพี่น้องครับคันมักกะกับหนึ่งแปดนำเด้อ นะครับแล้วก็สามโตเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเอาสี่สลักลอยนะครับสี่ห้าสอง สี่ห้าสาม สี่หกสองและ สี่หกสามนะครับมาน้อยคอยรักใจมักกะจัดไปโหลด ใบนี้ของอาจารย์แอดเทพนะครับสอง สอง สาม แล้วก็สองตัวนี้ก็สอง สามพี่น้องครับ สอง สอง สามเอ๊ะคันมันตัดก็สิได้สองหางเท่านี้เนาะได้สอง สองก็สอง สามเท่านี้ เอามักน้ำเพิ่นก็ตัดในเด้อพี่น้องนะครับมักทั้งลุมกับกันทั้งเทิงมักทั้งเทิงกับกันทั้งลุมน้ำแน่ของท่านอาจารย์เทพ ใบนี้เลขนะอ้วนนะครับพี่น้องครับหนึ่งตุลาคมเนาะ รูดสี่กับห้าเพิ่นว่า นะครับเพิ่นจับคู่สี่ สอง สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สาม ห้า สอง ห้า หนึ่งกับห้า ศูนย์นะครับสามตัว ห้า สี่ สอง สี่ ห้า สาม สี่ ห้า สองพี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางเลขหน้าอ้วนนะครับ ใบนี้แนวทางของอาจารย์ซันเดย์นะครับอาจารย์สั้นพี่น้อง สามเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด สองตัวข้างบนนะครับเน้นที่สี่เจ็ดโอ้ที่แดงก็คือพ่อแต่คุณพ่อสีเกียรติแล้วเพิ่นเน้นเนาะสี่เจ็ด เจ็ดสี่ ตรงกันกับอาจารย์ซันเดย์กันยังวะสามตัวห้าสี่เจ็ดนั่นป้าตัวเดียวกันเลยเนาะหกสี่เจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดพี่น้องครับ โอ้ นะครับข้างล่างหกหนึ่งกับหกเจ็ดเด้อเน้นหกหนึ่ง อาจารย์ซันเดย์พี่น้องผม ใบนี้เพิ่นว่าเงียบๆไว้หลุดมาอีกใบหนึ่งเนาะนะครับพี่น้องก็อาจจะสอต่อเธอได้หลุดมาแต่ไสที่แดงบ่สิว่าเนาะ ที่แดงบ่จัก นะครับเพิ่นว่าจังสั่นขออนุญาตเอาสู่เบิ่งสามเจ็ดพี่น้องครับข้างล่าง ข้างบนนี่เจ็ดห้าสองพี่น้องผมหนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดนะครับ พาพี่น้องมาที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดมิสเตอร์บอลสำหรับวันนี้หนึ่งตุลาคมนะครับสามตัวสามหนึ่งสี่ สี่หนึ่งสี่ ห้าหนึ่งสี่ สามหนึ่งห้า สองหนึ่งห้า สองหกหนึ่ง สามหกหนึ่งพี่น้องวิ่งหนึ่ง นะครับหนึ่งสี่หนึ่งห้า หกหนึ่งหนึ่งเก้าสี่สองห้าสองห้าศูนย์ กับหาเก้านะครับเพิ่นเน้นที่นี่แหละนะครับหาหนึ่งสี่กับสามหนึ่งห้าเนาะเพิ่นเน้นหนึ่งสี่หนึ่งห้ากับหกหนึ่งพี่น้องผม ข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดมิสเตอร์บอนเดอร์ เอามาที่นี่ทิดแดงสิพาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทาง เน้นๆนะครับของอาจารย์คมนะครับพี่น้องครับซึ่งงวดที่ผ่านมา นี่แล้วเพิ่นเน้นให้ห้าแปดตรงๆเลยพี่น้องเนี่ยห้าแปดตรงๆเนาะแล้วก็หกสี่สี่หกนี่ ทั้งบนทั้งล่างก็ว่าได้แตกสำหรับใบนี้เด้นะครับ สามตัวเพิ่นก็เกือบคือกันนี่นะครับห้าหกสี่นี่เนาะคันว่าหกหกสี่นี่ก็โอ้ยแตกสามตัวคือกันนี่ เอามาเบิ่งงวดนี้กันนะครับพี่น้องครับ อาจารย์คมใบนี้งวดนี้ที่เพิ่นเน้นให้ชุดเน้นๆนะครับสามตัว สองห้าสาม เจ็ดห้าสาม สองแปดห้า แปดเก้าสาม เจ็ดเก้าสาม เจ็ดหกสอง เจ็ดหกสาม แปดหกสาม สองหกสาม แล้วก็หกเก้าห้านะครับสามตัวพี่น้องเพิ่นเน้นเด้ สองตัวนะครับห้าสาม หกสอง หกสาม เก้าห้า แปดสาม แล้วก็ศูนย์สาม กันสองหางตัวน้อยๆนี่พี่น้องครับ นี่เจ็ดเก้ากับศูนย์ห้านะครับที่เพิ่นกันให้ อันนี้คือชุดเน้นนะครับเน้นๆเลยของอาจารย์คมงวดนี้ นะครับงวดที่ผ่านมากันนี่แล้วเนาะนะครับ เอามักน้ำเพิ่นกระเฝ้า เลาะหาลอตเตอรี่เด้อพี่น้องครับ ใบนี้เพิ่นว่าแอดยันของแท้ว่าสันดูดหนึ่งนะครับหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งแปดพี่น้องผม แอด ยันนะครับ แนวทางของอาจารย์สามารถพี่น้องครับหางเดียวนี่ หนึ่งเจ็ดสองเด้อนะครับ หนึ่งเจ็ดสองเนาะ สองตัวกับหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองกับเจ็ดสามนำนะครับสายรูดสายวิ่งกับหนึ่งกับเจ็ดพี่น้องครับ ขอบคุณแนวทางของอาจารย์สามารถมักน้ำเพิ่นกะนี่แล้วมองแบ่งปันน้ำใจพี่น้องนี่ โอ้ขีดทับก็จะไม่ขีดบังคักเนาะนะครับ เอา อาจารย์สามารถพี่น้องผม พาพี่น้องมาที่อาจารย์หนุ่มเหนือนะครับสำหรับงวดนี้หนึ่งตุลาคม เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก แปดสอง แปดสี่ แปดหกนะครับเพิ่นเน้น เจ็ดสองกับแปดหกนะครับแล้วก็แปดหกนี่เน้นกว่าเจ็ดสองนะครับสามตัวสี่เจ็ดสอง สองแปดสี่และ สองแปดหกนะครับอาจารย์หนุ่มเหนือใบนี้พี่น้อง เลยก็ถัดมาอีกใบหนึ่งนะครับเป็นสูตรที่สองสูตรเลขขี่เพิ่นเนาะนะครับงวดที่ผ่านมาแปดหาเพิ่นมาสำหรับใบนี้ นะครับงวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาจังสี่เด้อสูตรเลขขี่สูตรที่สอง แปดสาม แปดห้า แปดเก้า เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เน้นแปดเก้า กับเจ็ดเก้าแต่ว่าฟันแปดเก้านะครับสามตัวเก้าแปดสาม ห้าแปดเก้าแล้วก็ห้าเจ็ดเก้านะครับ สูตรที่สองสูตรเลขคีงวันนี้หนึ่งตุลานะครับ ของบนแนวทางของอาจารย์นุ่มเหนือพี่น้องและกาถัดมานี่เป็นเจนุกนะครับเจนุกบารมีมหาเฮง หนึ่งตุลาคม นะครับหกสอง หกสาม หกสี่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ นะครับแล้วก็ อันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็น เด่นเนาะนะครับสองหกสามนี่นะครับ ของแนวทางของเจนุกพี่น้องผมเจนุกบารมีมหาเฮงนะครับ แนวทางของแอดแบงค์จัดให้นะครับเม็ดเดียวห้าเก้าแปดพี่น้องครับ ห้าเก้าห้าแปด และเก้าแปดเด้อหนึ่งตุลาคม พี่น้องผม ตามมาด้วยพี่ควายคนโก้ นะครับพี่ควายคนโก้สามหกห้าพี่น้อง หกสาม หกห้า ห้าสามเม็ดเดียวเนี่ยหกศูนย์วิ่งรูดหกนะครับสามตัวแปดหกศูนย์ กับสองหกเจ็ดนะครับของแนวทางของพี่ควาย คนโก้พี่น้องครับ อันนี้ของแอดจันหนึ่งศูนย์หนึ่งเนาะนะครับแอดจันร้อยเอ็ดนี่ล่ะ วิ่งรูดห้านะครับหนึ่งสี่ห้า แปดหนึ่งสอง เจ็ดห้าเจ็ดนะครับแปดเจ็ดหนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งหก นะครับนี่เลขหลักเพิ่นนะครับหนึ่งสี่ห้าแปดเจ็ดนี่ ข้อมูลแนวทางของแอดจันหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับแอดจันร้อยเอ็ด พี่น้องครับ เอาพาพี่น้องมาที่ข้อมูลแนวทางสูตรวัดใจนะครับในงวดที่ผ่านมากะนี่แล้วเพิ่นให้เป็นสองแปดหามาเพิ่นจับคู่ห้าแปดตรงๆพี่น้องครับออกเป็นเลขล่างเนาะ อันนี้คืองวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้พี่น้องครับเพิ่นแบ่งปันมาแล้ว นี่นะครับหนึ่งตุลาคมหกแปดพี่น้องครับสามห้าสองเด้อนะครับสามห้าสองพี่น้องผมกสีมีสามห้า สองห้ากับสามสองนะครับสามห้าสองห้ากับสามสอง สำหรับข้อมูลแนวทางสูตรวัดใจเนาะนะครับวันนี้ก็ ให้พระพี่พระน้องสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้ออาจารย์ครับ กราบขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของข้อมูลแนวทางใบนี้นะครับ ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเข้ามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจ ทิดแดงให้กำลังใจซึ่งกันและกันตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ทุกรูปภาพเด้อเอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผม สวัสดีครับ